Oh my fucking god โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมโบตะคุง หุ่นมันจะขยับไหม ไอ้เชี่ยน่ากลัวมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map Short Creepy Story นะฮะ map ผีนั่นเอง คิดไปเองแหละ อ๋อ นี่ไงเปิดได้ ยังนะ แล้วหุ่นเต็มเลยคืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ซูมได้ด้วย เออ ดีดีดี ลาลาลา อะไรอะ มีโน้ตด้วย I'm going crazy, she's coming for me, she's man maniqueer โอ้โห สับยากมากฮะ กูแปลไม่ได้ ตรงนี้ เฮ้ย อะไรอะ take อ๋อ เก็บได้ด้วย มีจำนวนเงินขึ้นตรงขวาบนด้วย เก็บไปขายเหรอ อ๋อ คือมึงรับบทเป็นโจรว่างั้น กูเพิ่งรู้โลตัวเอง มาฮะ วันนี้เราก็จะมาเป็นโจรกันนะฮะ โห เงิน จำนวนมหาศาล เฮ้ย มึงใครอ่ะ เดี๋ยวนะ กูขอเงินก่อน หัวเราะหาพ่อ โอ้ ซิปแต่หลังก็ไม่รูด ผมรูดให้ไหม ฮันแน่ ยัง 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 ฮัลโหล อันนี้ เหมือนมีคนอยู่บ้านเลย เขาต้มอาหารทิ้งไว้ด้วย ว่าแต่คนที่เนี่ยเขาจะเอาหุ่นมาไว้เรี่ยราดอย่างนี้วะ โอเคฮะ ไปห้องต่อไป อันนี้เปิดได้ เดี๋ยวไปดูห้องนี้ก่อน เปิดได้สองห้องเลย เจ๊เอ๋ ไม่มีฮะ เจ๊เอ๋ <laughs> อ่ะ มึงขำมา กูขำกลับ ถือว่าเป็นมารยาทเนาะ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย เฮ้ย อ๋อ มืด เฮ้ย ว้าว เธอรำได้ด้วยเหรอ ว้าว เธอรำได้ด้วย เธอเก่งมาก ขนลุกซู่เลยกู เหมือนจะมีโน้ตตรงนี้ฮะ Don't turn your back on them อย่าหันกลับ ไปหาพวกเขา ไม่ต้องหันกลับ กูก็เห็นแล้วด้านข้างกูอะ โอเค แต่ เกมผียิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะฉะนั้น สวัสดีครับฟู ไม่ต้องมารอบผมเยอะครับผมเขินผมเขินครับ หัวเขย่าด้วยเป็นไรอ่ะ เว้ย เนี่ยฮาคีแรง เอา เพื่อนปะ จ้าเอ๋โอ้โหห้องน้ำกูรู้สึกไม่ถูกกับห้องน้ำเลยโอ้โหเดี๋ยว มึงห้องน้ำจริงไหมเนี่ยโอ้โหกว้างชิบหายเลยสวัสดีตัวฉันมีแกจุนอยู่ตรงนี้ด้วย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ผมว่าตรงกระจกว่ะ เชื่อปะ ผมว่าตรงกระจกแน่ๆเลย เอาล่ะ หนึ่งสอง เอากุญแจไปแดก อ่ะ What the fuck is that bro วิสวัสดีครับพี่ โหเอ้ย อ๋อประตูเปิดทิ้งไว้อยู่แล้ว แหมพี่วิ่งมาแบบนี้ผมก็หวั่นไหวเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะให้กลับไปเปิดประตูตรงนี้หรือเปล่า อุ้ย สวัสดีครับสุดหล่อ เฮ้ยมืดอีกแล้วแล้วก็หายไป โอ้โหพี่ มึงไม่สิงกูเลยแหละ มึงไม่สิงกูเลยแหละขนาดเนี้ย จริงๆกูแอบตกใจอยู่แหละแต่กูเก็บส่งไว้เงียบๆนะอันไหนวะที่กุญแจได้มา อ๋อบานนี้อุ้ย พี่มึงมาสิงกูเลยก็ได้นะกูไม่ได้ห้ามนะ ทางยาวแบบนี้ สัมผัสได้ถึงความชิบหายฮะ เอานะ หนึ่งสองสาม ฮันแน่ ฮันแน่ สะดุ้งอยู่นะเมื่อกี้หัวสั่นเลยนะหัวกลัว มาอีกไหมกูมองฟ้าไปละ สวัสดีครับอ้ายอ้ายเฮ็ดอย่างอยู่ครับอ้าย เดินมาหัก อุ้ย พังไหมเนี่ย ตรงนี้ อันนี้เอ้า จากปูนเปลี่ยนเป็นไม้เฉย แต่มีแกจุนตรงนี้แล้วก็มีโน้ต Forgive me dear now I release that I made a big mistake. Whoever read this letter I must confess what I have done. แน่นอนฮะว่ากูแปลไม่ได้เหมือนเดิม กูแปลได้แค่บางคำ เก็บแกจุนนะ storage key ห้องเก็บของกุญแจห้องเก็บของ นี่คืออะไร สวิตช์ไฟ อะไรอะเปิดอะไรอะ สวัสดีครับสุดสวย มีแกจุนอะไรอะกุญแจห้อง แล้วก็ไม่บอกด้วยห้องอะไร มีบันไดตรงนี้ แล้วก็มีอู้เงิน โอ้ยแขนลั่น โอ้ย ตกใจนะเมื่อกี้ตกใจอยู่นะ สะดุ้งยอกเลยนะ แค่อุ้ยเฉยๆนะ จริงๆในใจกูปิวไปนนทบุรีแล้ว นี่คืออะไร I don't need it now ฉันยังไม่ต้องการมันตอนนี้ น่าจะต้องมาเปิดห้องนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ห้อง storage storage ก็เฮ่ละ นี่หรือเปล่า เหมือนจะเป็นห้องนอนของอีชุดแดงนี่หว่า ขออนุญาตปล้นหน่อยนะ โอเค เจ้าของห้องอนุญาตแล้ว อุ้ย อ้าว เจ๊ เจ๊เป็นไรอ่ะ เจ๊ เจ๊หาย เจ๊เป็นไรอ่ะ เจ๊ เจ๊วูบคาโต๊ะอาหาร น่าจะน้ำติดคอนะ อ๋อ อันนี้คือ คนนี้เหรอ ใครมันปล่อยลมปากข้างหูวะ แหมฟันก็ไม่แปรง กูนึกว่าปากเน่าแล้ว เจ็บอะไรไปเมื่อ I kill my wife because she drove me crazy ฉันฆ่าแฟนของฉันหรือเมียหรือคนรักของฉัน เพราะเขาทำให้ฉันบ้าหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะ เขาอยากจะ เฮ้ย ตูด ฮัลโหลตำรวจ ตำรวจ เฮ้ย แล้วกูจะโทรหาตำรวจทำไม กูมาปล้นบ้านเขานี่หว่า โอเค เฮ้ย เอาอีกแล้วนะหล่อน อุ้ย อุ้ย ยื่นตูดให้แบบนี้ เอ้า เธอมาอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่รูปครอบครัวเขาหรือเปล่า อ๋อ เหมือนจะมี เหมือนจะเป็นตู้เซฟ เธอบอกรหัสหน่อยสิ ขอเงินหน่อยนะ บอกรหัสหน่อย อย่าได้เงินอะ โอเค หัวเราะแบบนี้แสดงว่าให้กูไปหารหัสเองใช่ไหม อืม ใช่ ขอบคุณนะอีดอก เอ่อ หล่อน คือหล่อนไม่ร้อนเหรอ มึงรักแร้มึงไหม้หมดแล้วเฮ้ย มึงออกมาก่อน รักแร้มึงจะทุยรักแร้มึงจะดำอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหม รักแร้มึงจะดำอย่างนี้เลย ถ้ามึงไม่รีบออกมานะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อคอมันหันผิดไม่ใช่นี่หว่านี่สร้อย สวย เพียงสบตาเธอนั้น <laughs> สรุปให้กูทำอะไรกันแน่อ่ะลองดับเทียนดู โอเค ใจเอ๋ ด้านหลัง อ้าว หุ่นตรงนี้มันจะวูบลงไปแล้วสงสัยยืนนานไปหน่อย ปวดขาแหละ แล้วเธอมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเอ้าสวัสดี เฮ้ยไฮไฟเหรอเพื่อนโอเคมาโพไฮไฟ <laughs> เอามือชนสิไม่ใช่หน้าผากไฮไฟโพโอเคนะเพื่อนกันนะ โพ ฮะ จิ้งจกแหละจิ้งจกแหละ
กวนตีนขมับแม่
ขาดอีกแค่ไม่กี่อย่างเองเฮ้ย อ๋อ หรืออันที่ผมไปเปิดตรงที่ไหนสักที่นึงอะในห้องเนี้ยก็คือเปิดตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ โอเคฮะ Hello ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่าตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นลังใส่ของ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยฮะ อะไรอ่ะอ๋อเหมือนจะเป็นแผนที่บ้านอ๋อโอเคเข้าใจละคือตรงคำว่า picture ก็คือล็อบบี้ที่เรา เข้ามาแรกๆไง ส่วนห้องนอนก็อยู่ทางซ้ายทางขวาก็จะเป็น ทางขวาเหรอกูจำไม่ได้กูลืม ที่มันจะเป็นอันเล็กๆยาวๆอ่ะ หัวเราะหาพ่อหัวเราะย่อคนที่พยายามเหรอ ฮะ มึงเป็นผีที่โอเค เราไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่า หา อ๋อผมพอจะเรียบเรียง story ได้แล้ว ก็คือ เหมือนเขาอาจจะอยู่กับ คนรักของเขานะฮะ แล้วผู้หญิงอ่ะหรือแฟนเขาอ่ะเอ้ยเรียกว่าเมียเลยแล้วกันก็คือเมียเขาอ่ะอยากให้เขาอ่ะทำหุ่นช่วยอะไรพวกนี้แหละ แล้วเขาก็แบบ ทนไม่ไหวแล้วมั้งที่แบบ เหมือนเขาจะหลอนอ่ะเพราะว่าหุ่นเต็มบ้านเลยเขาเริ่มจะหลอนละเขาก็เลยทำการเก็บเมียของตัวเอง เก็บเสร็จแล้วก็เอามาหั่นใช่แล้วก็กลายเป็นผีมาหลอกหลอนกูโอเคฮะไม่น่าจะมีอะไรละ เดี๋ยวนะ ให้กูลงมาเพื่อมาโดนหลอกแค่นั้นนะ ดีจริงๆหลอก พอมันก็มีแค่ชั้นบน คือกูอยู่นี่ มึงมองใคร กูอยู่นี่เฮ้ย มึงมองหาใคร กูอยู่นี่จ้า จ๊ะเอ๋ มองหาใครอ่ะ ก็ไม่มีนะ ก็มีแค่กูนะ เดี๋ยวขอแวะมาตรงนี้หน่อย ไฟดับอีกแล้ว ให้กูจ่ายค่าไฟให้ไหม เงินกูก็มีเยอะนะ เงินจากพวกมึงล้นๆเลย อุ้ย อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือผัวมันฆ่า หลังจากฆ่าเมียมันเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็โดนหุ่นที่เมียมันสร้างไว้อะหลอกหลอน หลอกหลอนทุกที่ทุกแห่ง จนสุดท้ายมันก็น่าจะฆ่าตัวตายตามมั้ง แล้วก็น่าจะครบแล้วมั้ง 30,000 โอเค ครบละ 30,000 โอ้ my god ไฟดับ เอาละ ถึงเวลาเอาจริงแล้วล่ะ ลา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  ตึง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  โอ้ย คือมึงเดินมาปกติก็ได้ มึงไม่ต้องคานก็ได้ ไอ้เหี้ยขนลุกซู่เลย โอ้โห หนังไก่ หนังไก่เต็มแขนกูเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูกลัวชิบหายเลยไอ้พวกที่ กูกลัวไอ้พวกคานชิบหายเลย มึงเดินมาปกติก็ได้ มึงก็มีแขนมีขา มึงมีขาสองข้างอะ มึงเดินมาก็ได้ มึงไม่ต้องคานมา มึงเข้าใจไหม ใจจะวาย พ่อง โอเคฮะ แสดงว่าอันที่เราไปเจอน่าจะเป็นฟิวส์ โอ้โห แล้วกูต้องกลับไปห้องนั้นนะ มึงอย่าคานมากูได้ไหม กูขอร้อง มึงคานขึ้นไปแล้วมึงอย่าคานลงมาได้ไหม กูไม่ชอบอะ อย่าคานได้ไหม กูเดินถอยหลังแล้วกัน อาจจะ walking อาจจะ walking เอ๊ะอยู่ดีอาจจะ walking อาจจะ walking อาจจะ walking เอ๊ะดูว่าจะ walking ปังปังปังเฟจงเป็นเจ้า อ้าว เก็บฟิวแป๊บ เก็บมาฮะ ผมใส่ฟิวแล้วนะ ขออนุญาตใส่ฟิวนะครับ ผมอุตส่าห์มาซ่อมไฟให้นะเนี่ย อ๋อ ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ด้วย เสียงจากเพลงวะ โอ้โห คือ เอา <laughs> กูขอโทษ กูขอโทษ กูมองไม่เห็นมึง ไอ้หุ่นตัวนี้บอก ไอ้เวรกูสะนอนตรงนี้ ขอโทษจริงๆ กูไม่เห็นมึงอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวยังมีอีกเทคนึงนะ ไม่เป็นไรนะ โทษ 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 ถ้าไม่มีห้องนี้กูก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน โอ้หล่อนทำอาหาร โอเค ผมรู้แล้วใครทำอาหาร หล่อนนี่เอง อยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรอะ หา อ๋อ ก็คือมันไม่ได้มองยากเลยนะ มองตั้งแต่ตรงนู้นยังเห็นอะ แล้วทำไมกูไม่เห็น ไม่ต้องถามมากอะ กูตาถั่วอยู่แล้ว เห็นแล้ว ยังไม่มีแฮะ ได้เอ้ย ตาย มึงตาย อะไร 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 เดี๋ยว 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 กูบอกว่ามึงอย่าคานไง มึงคานมาทำไมเรา ขนผม ขนหัวก็ลุก ขนแขนก็ลุก ลุกทั้งตัวหมดแล้ว ทางตันอีกกูตาย กูตาย แจอยู่ไหนวะ คุณ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เจอบันไดว่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้า ออกงี้เลย <laughs> ออกงี้เลย เออ ดีเหมือนกัน คุณเจอทางออก คุณเจอทางออกแล้ว แต่คุณไม่สามารถรวยได้ ทำไมอ่ะ อ๋อ เหมือนจะมีหลายฉากจบฮะ เอาเป็นว่าผมขอเล่นแค่ฉากจบเดียวแล้วกันนะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆฮะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แมปเดียวนะ มันมีหลาย story เลย อันนี้จะเป็น story ของ เกี่ยวกับหุ่นชื่อว่า Dollhouse นะฮะ แล้วก็มีฝั่งนี้อีก เนี่ยก็คือประตูพวกเนี้ยที่ทุกคนเห็นอ่ะ ก็คือจะเป็น map เสริม ไม่ใช่ map เสริมดิ เป็น map ที่มีภาคต่อแล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ